หนุ่มเจมมากลับมากับบทแจ้งเกิดคุณชายรณพีจุฑาเทพ ควงคู่เพียงขวัญสาวมิ้นท์ชาลิดา ปรากฏตัวเซอร์ไพรส์แฟนๆ หลังผ่านไปนาน 10 ปี ทั้งคู่ตื่นเต้นมากมาน้อยแต่บอกเลยว่าอบอุ่นหัวใจสุดๆ ค่ะ
เล่นเป็นใครครับเนี่ย
เล่นเพียงขวัญค่ะเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือผ่านไป10 ปีแล้ว
ดีใจมากที่ได้กลับมาเป็นตัวละครอีกครั้งหนึ่ง
เจมส์เขาดีใจมากๆ
แค่กลับมาแต่งตัวได้เห็นเขาเป็นเพียงขวัญเนี่ยแบบก็ขนลุกแล้วครับ
เซอร์ไพรส์ต่อเนื่องกับบทนางเอกหนูพุกตอนเด็กพี่นกสินใจผู้จัดชวนน้องนาวาพัชรนันท์ลูกสาวคนสวยของแม่อ้อมพิยดา มารับเชิญออกพลัง acting ในสายเลือด เล่นดีทุก take ผู้กำกับพี่เหมียวประวันรัตน์ชมว่ากำกับง่ายมาก แต่เกือบไม่ได้เห็นฝีมือเพราะน้องนาวากลัวได้บทเรียบร้อย แต่เจอฝีปากผู้จัดพี่นกกล่อมห้ามพลาดในใจพิสุทธิ์ค่ะ
นกสินใจค่ะ โทรมาแล้วก็บอกว่าอยากให้นาวามา บอกว่าไม่เอาอะนาวาไม่อยากแบบเรียบร้อยไม่อยากอย่างนี้ป้านกก็เลยบอกว่าให้นาวาเล่นเป็นอะไร
ผีเสื้อสมุทรค่ะ
จะบอกว่าป้าตื่นเต้นกว่านาวาอีก เพราะว่าป้าแม่อ้อมบอกว่าแม่จ๋าบอกว่านาวาไม่เคยเล่นที่ไหนเลย ไม่เล่นให้ใครเลย
ฝากละครเรื่องใจพิสุทธิ์ไว้ด้วยนะคะ